ประกาศผลไมค์ไร้ชื่อนะครับ จากรายการป้ายยาทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันดีกว่าต้องโทรไป สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่หมอ
บ อ่าสวัสดีครับน้องไอซ์ครับผมก็ตามเวลาที่เรานัดกันนะครับ
ครับผม
episode ที่สองของเรามาใกล้หน่อยแต่ episode ที่สามสงสัยจะต้องเขาเรียกว่าใช้เวลากันสักนิดนึงเนาะ
ใช่แล้ว
อ่าแต่ episode ที่สองไมค์ไร้ชื่อครับผม
ว้าว
มีผู้มาร่วมกิจกรรมกับทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus โทรผ่านช่องทางบริการหมอคอมช่องทางเดียวนะครับผมในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้โทรเข้ามาลงทะเบียนจำนวน สิบเอ็ด คนครับผม หนึ่งหนึ่งครับผม
โอ้โฮก็ไม่น้อยนะ
อ่า อ่าก็
อือฮึ นี่เลยครับ
ต้องบอกว่าเพื่อนๆก็บอกว่าน่าสนใจกับราคาอีกครั้งนะครับ ราคา ราคาเท่าไหร่นะ สองร้อย
สองร้อยสิบห้าบาทครับผม
สองร้อยสิบห้าบาท โอ้โห
คือยังถูกอะผมว่า
เออ แล้วก็ยินดีกับน้องไอซ์สุประศักดิ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ของก็ถูกดำเนินการส่งไปยังทีมงานเจ้าหน้าที่รอการจัดส่ง จะส่งไปจังหวัดในเขตปริมณฑลนะครับผมก็
ครับผม
ส่ง ส่งในส่วนของที่อยู่มาแล้ว น้องไอซ์ครับ จะเลือกเบอร์อะไรกันครับ
โอ้ เลือกยากเลยนะครับเนี่ย <laughs> ผม เอ่อ ถ้าเกิดมันมี สิบเอ็ด รายชื่อ ใช่ไหมครับ
ครับผม
งั้นผมขออนุญาต เอ่อ เอาเป็นเลขตรงกลางแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะ
ครับ
จะโดนใครนะครับ เป็นเลข หก แล้วกันครับผม
เลขหกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตที่จะให้เพื่อนๆฟังเสียงอีกตามเคยนะครับ
ครับผม
อ่
ครับผม
ครูสปีช
า
วงเล็บเปิดหนึ่งวงออฟสองรายชื่อป้ายยาไมค์ราย
อ่ารายชื่อนะครับ ขอไปลำดับที่สิบเอ็ดก่อนนะครับ
วัฒนไฟสี่เอ็ดจุดธนาวุฒิ
ครับผม
คุณลำดับที่สิบเอ็ด คุณธนาวุฒิครับผม
สี่จุดฟาริดามา
อืม
ลำดับที่สิบ คุณฟาริดา โอ้โห
เก้าจุดสัญญาจุด
ลำดับที่เก้า คุณสัญญาครับผม
แปดจุดเสน่ห์
ว้าว
ลำดับที่แปด คุณเสน่ห์นะครับผม
อืม
เดี๋ยวนะ
แปดจุดเจ็ดจุดนพดล
ลำดับที่เจ็ด คุณนพดล อ่า บุญลีลากุลนะครับ คุณโจ้จากเปียโนของเรา
โอ้ ย
เดี๋ยวไปลำดับหนึ่งก่อนเนาะ
ทอฟไฟหนึ่งจุดอภิชาติ
ได้ครับผม
อ่า ลำดับหนึ่ง คุณอภิชาติ หรือพี่หลอดของเรานะครับ มา
อ๋อ
โอ้โห
สองจุดปฏิภาณเอียง
ลำดับที่สอง คุณปฏิพัฒน์มะเอียงนะครับ น้องฟ้าของเรานั่นเอง
อื
สามจุดชัยคูหะ
ม
ลำดับที่สาม คุณชลิตกูหาทองมากันด้วยนะครับผม
อื ม
คุณก็มีความสุขแล้ว
นี่ดูสิมี
อยากรู้ไหมว่าในสายตาของทางนี้ คุณเป็นคนยังไง
อยู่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 
อา
Google Assistant ก็ตื่นขึ้นมาเอง
อยู่ ๆ ตื่นมาทำไม
สี่จุดสิงห์เสริฐ
ฮัลโหล
ลำดับที่สี่ คุณสินประเสริฐเสริมผลนะครับผม
ครับ
ห้า
อ่า
ผม
จุดณ สวัส
ลำดับที่ห้าน้องนัทอัศวะนะครับอัศวะเลยนะ
สี่ห้าจุดนัสวัฒนากุ
อาแต่ว่า
พัฒนากูลนะครับ น้องอาร์มของเรา
อื้อฮือ เฉียดเนาะ
น้องไอซ์ครับ
อืม
ไมค์ตัวนี้อีกครั้งครับ เหมาะกับใครครับ
เหมาะกับคนที่ทำพอดแคสต์อย่างยิ่งเลยอะครับผม
อ๋อ เหมาะกับการพูดนะ มา
ใช่ครับผม
พร้อมครบเซตเลย มีขาตั้งไมค์ มีไมค์ มีฟิลเตอร์ มี อ่ะ เขาเรียก เขาเรียกอะไรนะ มี windshield ที่กันลม มี pop filter
ใช่
มีที่ที่ชอบที่สุดนะครับเพื่อนๆ คือหลายคนตามหากันคือแจ็คตัว Y
ใช
อ่า
่
ตัวเนี้ยบางทีไปหาใน Lazada เขียนแล้วงงเนาะ อ่า
ครับผม
แต่เนี่ยเขา เขา เขาแถมมาให้ทั้งเซตเลย อ่า
พร้อม
พร้อมแล้ว
บอกเลย
ลำดับ
พร้อม
หมายเลขหกคือ
หกจุดวัชระเจนแพทย์
อุ๊ยใครกัน
คุณวัชระเจนแพทย์ครับผม
โอ๊ย ยินดีด้วยครับผม
โอ้โห ก็เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะครับ
อ๋อ
รบกวนนิดนึง อ่ะ รบกวนส่งในส่วนของชื่อนามสกุล แล้วก็ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไปที่เพจของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม อ่า
ครับผม
คุณวัชระเจนแพทย์นะครับ ส่งไปที่ inbox ของเพจ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ หรือถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย พรุ่งนี้โทรติดต่อเข้าบริการหมอคอม แจ้งเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับพี่หมอคอมไว้ว่าคือคุณวัชระจริงๆ แล้วก็บอกชื่อที่อยู่แต่อยากให้ทำช่องทางแรกก่อนนะน้องไอซ์เนาะ
ใช่ครับผม
อ่า น้องไอซ์ครับ ยินดีกับน้องวัชระหน่อยครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ได้ เอ่อ รางวัลนะครับในส่วนของไมโครโฟนนะครับ สามจุดห้า นะครับผม ซึ่งเราก็ตั้งชื่อกันเล่น ๆ ว่า ไมค์ไร้ชื่อนะครับผม
แหม ชื่อเต็มๆเขาคืออะไรนะ
ซึ่ง
ไมค์ไร้ชื่อ จิ๋ว แจ๋ว
ใช่ จริง ๆ มันคือไมค์จิ๋ว
นะแต่มัน
นะครับผมไมค์ขนาดเล็กนะครับ สามจุดห้า
มันมันมัน มันจิ๋วแต่มันแจ๋วเกินตัว เกินราคาของมันไปเยอะเลย
คือต้องบอกเลยอะครับพี่หมอคอมว่า ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเนี่ย ให้นึกถึงประมาณแบบทรงแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไมคาราโอเกะไมคาราโอเกะขนาดเล็ก
เออไมค์คาราโอเกะ หรือ หรือหรือ
อ่า
หรือจริง ๆ อะ ผมอะไปเมาท์ ๆ กับเพื่อนประมาณว่า มันเหมือน มันเหมือนไส้กรอกอะ มันเหมือนไส้กรอก Chicken Frank อะไรประมาณเนี้ยคล้าย
หรือหรือไม่ หลายคนคิดถึงไอศครีมโคนน่ะ
ๆ เออ
อ่า
เออเหมือน เหมือน เหมือนกว่า เหมือนกว่า
เออ คือมันจะเป็นไอศครีมโคนแล้วข้างบนเป็นลูกไอติมหนึ่งลูกใหญ่ๆขึ้นมา
อา
อ่า แหม
ใช่ ๆ
แต่ว่าถ้าใครเคยไปร้องคาราโอเกะก็แบบนั้นเลยเนาะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แหม ก็แสดงความยินดีกับคุณ
ห้าจุดหกจุดวัชระเจนแพทย์ศูนย์
วัชระเจนแพทย์นะครับ ศูนย์ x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  นะครับผมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แหม
ยินดีด้วย
น้องไอซ์ครับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายเพื่อนเพื่อนหลายคนก็ติดตามกันอย่าลืมกันนะครับ ใครที่มีอุปกรณ์และสินค้าดีๆ ซอฟต์แวร์ดีๆ ก็มาป้ายยากันได้ ป้ายยาพี่หมอคอม แล้วก็ป้ายยาเพื่อนๆกันด้วย ขอบคุณน้องไอซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยินดีครับ
แหมครับเพื่อนๆครับ ใครที่มีของดีอย่าลืมมาป้ายยากับทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus วันนี้ผมและน้องไอซ์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ยินดีด้วยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม